หกคำที่เปลี่ยนชีวิตฉัน ไม่ใช่คำใหญ่โต ไม่ใช่คำหรูหรา แต่เป็นคำธรรมดาที่เปลี่ยนใจฉันในวันที่รู้สึกไม่ไหว คำที่หนึ่ง ปล่อยวาง เราถืออะไรไว้ในใจมากเกินไป จนมันหนักกว่าที่คิด แต่เมื่อปล่อยวาง เราจะรู้สึกว่าชีวิตมันเบาได้กว่านี้ คำที่สอง พอเพียง บางคนมีเยอะแต่ยังไม่สุข บางคนมีน้อยแต่กลับยิ้มได้ เพราะพอเพียงคือใจไม่เปรียบเทียบ และรู้ว่าเรามีพอแล้ว คำที่สาม รู้ทัน ความทุกข์ไม่ได้มาจากเรื่องที่เกิด แต่มาจากความคิดที่วนซ้ำ ถ้าเรารู้ทันมัน เราก็ไม่ต้องติดอยู่ในนั้น คำที่สี่ ให้อภัย ให้อภัยไม่ใช่ยอมแพ้ แต่คือการปลดปล่อยใจตัวเองจากเรื่องที่มันควรจบไปนานแล้ว คำที่ห้า ปัจจุบัน อดีตทำให้เศร้า อนาคตทำให้กังวล แต่ปัจจุบันคือคำเดียวที่ใจเราสงบได้ คำที่หก พอดี ไม่ต้องมาก ไม่ต้องน้อย แค่พอดีกับจังหวะใจของเรา แค่นี้ก็สุขได้แล้ว หกคำนี้เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล และวันนี้ฉันอยากส่งต่อให้คุณ เพราะเพียงคำเดียวก็เปลี่ยนชีวิตได้ พบกันในคลิปถัดไปที่ช่องคำนี้เปลี่ยนชีวิต